นี่คือผีเสื้อกลางคืน การเติบโตของผีเสื้อกลางคืนจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่พวกมันเติบโตอยู่ ฉันเป็นหนอน ตัวอ่อนระยะแรกของผีเสื้อกลางคืน หนอนจะสามารถกลายเป็นดักแด้ได้เร็วขึ้น หากมันอาศัยอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ในทางกลับกันมันจะเติบโตได้ช้ามากในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์เพียงพอ หลังจากที่หนอนกลายเป็นดักแด้ จะต้องใช้ระยะเวลาอย่างยาวนาน เพื่อพร้อมที่จะกลายเป็นผีเสื้อกลางคืน และออกโบยบินอย่างสง่างาม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าระยะการเติบโตของผีเสื้อกลางคืน เปรียบเสมือนคนคนหนึ่ง
เหมือนผีเสื้อเมาอย่างเงี้ย
ระยะเป็นหนอนเปรียบเสมือนเด็กคนหนึ่งที่จะเติบโตเป็นคนดีได้ในสภาพแวดล้อมที่ดีต่อตัวเอง
น้ำท่อมครับน้ำท่อมเยอะ
อ่า
ระยะที่เป็นดักแด้เปรียบเสมือนการศึกษาที่ใช้เวลานานเพื่อสะสมความรู้ ก่อนจะออกไปใช้ชีวิตอย่างสง่างามในระยะเติบโตครับ
ได้ได้ว้าวจบยังครับ โอ
โอ้
้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ครับชอบไอเดียการบรรยายครับ
เออ เฮ้ย